มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของแม่คำนะคะ แม่คำฝันเห็นคนข้างบ้านนะคะ คนเพื่อนบ้านเมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นตายแล้วนะคะ เพิ่นมาขายขนมแล้วเพิ่นก็บอกเลข2โตวนะคะคืนเดียวกันแม่คำฝัน2ตอนนะคะ ตอนที่2ฝันว่าไปหน้าเปิดวิทยุฟังเลขออกรางวัลที่1นะคะ รางวัลที่1เลขออกจำได้แค่3ตัวท้ายนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ ยังมันเป็นอย่างกับมันเปียกโพดเลยว่าท่านปลูก
เออเปียกโพดบ่ทันได้ปลูกไปไถเตรียมดินไว้ละ
มันบ่ ถ้าดินแน่นเกินบ่เกิดได้อ่อย
อืม
เน่าต้องให้มันดินรวมๆจักหน่อย
อืม
นี่น้องนนท์มานำเด้อค่ะงวดนี้ฝันเดียวบ่แม่
ฝันอยู่จ้ะ
ฝันเป็นตางวดที่ผ่านมาหนูบ่ได้มาเนาะ
จ้ะ
จำได้ว่างวดที่ผ่านมาบ่ได้มา
อืม
แล้วก็บ่ได้โทรสัมภาษณ์ฝันเป็นตาลงทุนบ่เป็นเรื่องเป็นราวบ่มา
ฝันว่าอัน เขาเจ้าตายได้2-3 ปีแล้ว อันบ้านนี้ละ แม่พยาบาลแต่ว่า
อืม
เพิ่นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแม่ก็เลยตาย
อ๋อ
ตายได้2 ปี3 ปีแล้วล่ะ แต่ว่าฝันเห็นเพิ่น อัน
เพิ่นมาหยังแม่
มาหาแม่นี่ล่ะฝันว่ามาหาแม่เอ้าคือจังฝันเห็น
อืม
แม่ใหญ่แหลมเนาะเนาะซั่นดอกอัน
แม่แหลมตายแล้ว
แต่ว่า เออตายแล้ว
แม่จำอายุเลาได้บ่คะ
จำบ่ได้
อ๋อ
แต่ว่าอัน เล่าเลยว่าอัน เฒ่าค่ำว่าซั่น มาซื้ออันนี่น้ำแน่ว่าซั่นเฮ็ดอัน เฮ็ดขนมเฮ็ดนี่ขายล่ะแต่ว่าเอาก็คือข้าวเหนียวอยู่กองนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเปีๆแต่ว่าหั่น บัดนี้เฮ็ดเป็นแหลมๆขึ้นแหมก็เลยว่า
อืม
เอาอันยายแหลม อันขายจังไดล่ะอันนี้ว่าซั่น ขายจักบาทก้อนละจักบาทก็เลยถามเพิ่นเพิ่นว่าขายก้อนละ4 ล้านพะนะ
อื
โอ้ยสิมีเงิน
มก่อนละ 4 ล้าน
ซื้อติเนาะเนาะบัดนี้คือขายแพงแต่บ่มีเงินซื้อดอกเนาะเนาะว่าซั่น ว่าก้อนละ4 ล้านพะนะ สองเลยเอาสองก้อนมันแพงโพดก็เลยเอาสองก้อนว่าซั่นเพิ่นว่าขายก้อนละ4 ล้านพะนะ
อืมก็เป็น
แต่ว่าเพิ่นก็บอกเลขอยู่ดอก
อืม
บอกเลขอยู่บอกเลข
ฮะ
บ่ค่ะ
37บอกเลข 37
37
เอาแล้วอันนั้นเพิ่นให้แม่ซื่อๆหรือเพิ่นขายให้
อันจะว่าในความฝันมันซื้อก้อนละ2 บาทแต่ว่ามีเงินอยู่ในถุงนี่2 บาทสิปาดถามเพิ่นเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นซื้อเพิ่นขายก้อนละจักบาทเพิ่นว่าขายอันก้อนละ4
จ้า
ล้านพะนะ
อื ม
โอ้ยขัดบาทนั้นบ่มีเงินดอกก็เลยถามเพิ่นเพิ่นว่าขาย ก้อนละ4 ล้านพะนะ โอ้ยบ่มีเงินแล้วฉันบอกเลยถามเพิ่น
บัดนี้เพิ่นแม่ค้ำไปถามเพิ่นจั่งใดเพิ่นจั่งบอกเลข
อันเพิ่นเลยเพิ่นบอกเองเลยบ่ได้ถามยากเพิ่นว่าเลข37
บ่ค่ะ บ่ เพิ่นบอกว่า37บนหรือล่าง
เพิ่นบ่บอกแต่ว่าเพิ่นบอกว่า37เพิ่นบอกเลข
อืม
จังว่าเอ้าบ่แม่นเพิ่นบอกเลขติ
แล้วอันที่เพิ่นขายขนมให้เพิ่นบอกว่าก้อนละ4 ล้านแม่ค้ำตีจังใด
แม่บ่ตีเลย บ่ตี
<laughs> มันว่าเป็น40
40เนาะ
ก็
ติเนาะ
นั่นค่ะ
จังว่า
<laughs> เพิ่นอาจจะบอกเลขก็ได้เนาะ
เจ้า เพิ่นอาจจะบอกเลขก็ได้
ถ้าพัดเพิ่นตายแม่แหลมเพิ่นตายแม่ค้ำ เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่
อันก็ฝัน อันโดนๆฝันทีหนึ่งอยู่แต่ว่าก็บ่นั่นเพิ่นก็บ่บอกเลขบอกหยังดอก แต่ว่าเพิ่นใส่เสื้อแขนยาวสีเขียว
อืม
แต่ว่าใส่สินไหมติดตีนเพิ่นมักใส่สินไหมติดตีนแต่ว่าอัน
อื ม
นี่ แต่ว่าเอาคือฝันเห็นแม่แหลมเนาะซั่นดอก
บ่แน่เด้อเนาะเพิ่นอาจจะมาให้โชคเนาะ
เพิ่นมาให้โชค
น้องนุ่นกับนนทิยาตี4 ล้านเนี่ยตีแค่40 FC
แม่นค่ะ
ราคาขนม FC ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะแม่กับลูกตีได้แค่40ขนม4 ล้านแม่เนาะ
อันฝันคืนเดียวนี่แต่ว่าก็ฝันว่าได้ไปอันหน้าไปหยังไป เฮ็ดหม่องปลูกไหลปลูกหยัง บาดนี้ผู้หลานชายเลยว่าหน้า อัน เลขอันรางวัลที่หนึ่งนี่มันสิออกอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะว่าซั่นฟังเด้อหน้าฟังเด้อพะนะ
จ้า
อันผู้หลานชายเลยว่าหน้าฟังเบิ่งคักๆเด้อพะนะ อันเขาเลยว่า รางวัลที่หนึ่งออก677พะนะนุ่นทิยา
จำได้แค่3ตัวท้ายบ่แม่
สามตัวท้าย
6 7 7
ผู้หลานชายว่าฟังเอาเด้อหน้าว่าซั่นฟังเอาเด้อว่า
อันนี้
ไป
ซั่น
ในความฝันนั่นวะค่ะแม่
จ้าฝันคืนเดียวกันล่ะ
คืนเดียวกันฝันสองตอน
อืมฟัง
ฝันสองตอนนั่นล่ะ
ไปฟังเขาเจ้าเปิดวิทยุอยู่หน้าเลขออกแล้วเลขสองตัวท้ายออกหยังมีบ่แม่ในฝัน
บ่มีแต่ว่าอัน
จำได้แต่รางวัลที่หนึ่งออก677
มีแต่ ออก677
เลขออกรางวัลที่หนึ่ง
ผู้หลานชายเป็นผู้ว่าฟังได้หน้าปะนะ
ปาดดีแล้วยังจำได้สามตัวท้ายอยู่นี่
<laughs> โอ้ยคือเสียดายแท้เนาะเนาะว่าบ่ได้ซื้อเลยว่าซั่นบ่ได้ซื้อจักบาทเลขออกกัน677ปะนะเอา
หก คันตัดมันก็ตัดได้6 7กับ77เนาะ
เท่านั้นแล้ว
ดีแล้วฝันได้จำได้อยู่นี่ เอ้า นู่นเขียนเสร็จยัง รางวัลที่หนึ่ง เลขมันหกตัวเด้อพี่น้องรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าแม่ข้ามจำได้แค่สามตัวท้าย น้องนุ่นอธิบายหรือจะให้แม่อธิบาย
ค่ะ เดี๋ยวพรนภาสีสรุปให้ฟังเด้อค่ะ แนวทางของแม่ค่ำเนาะค่ะ เราบอก
คำฝัน
แม่แนวทางของแม่ค่ำงวดวันที่1พฤศจิกายน68เนาะค่ะแม่ค่ำเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่า เพิ่นฝันเห็นเมียผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ ที่นี่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเมียผู้ใหญ่บ้านนี่เพิ่นขายขนม แม่ก็เลยว่าสิไปถามซื้อนำเพิ่นแต่เพิ่นว่าขายก้อนละ4ล้านเนาะค่ะ คุณแม่นนทิยาก็เลยตีให้เป็น40แล้วก็เพิ่นก็บอกเลขพร้อมเด้ค่ะ ว่า37ว่าซั่น แล้วส่วน อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันอีกว่า ไปฟังรางวัลที่หนึ่งมันออกเป็น677เนาะค่ะ หันตัดให้ก็ตัดได้67กับ77เนาะค่ะ แนวทางของแม่ค่ำเมื่อวันที่1พฤศจิกายน68ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ แนวทางของแม่ค่ำ
เพิ่นเปิดวิทยุมันบ่แม่เลขออก
เออหลานชายเปิดวิทยุ
อยู่หน้าแมันบ่
เอออยู่หน้าแม่ไปปลูกไหล
ก็เลยได้ฟังนำเพิ่นว่าล่ะนี่
เออได้ฟัง
เพิ่นบอกว่าฟังเอาเด้อรางวัลที่หนึ่งกำลังออก
เออ เออ
แต่ว่าจำได้แต่เลขท้ายสามตัวนะคะ
ฝันแต่มื้อใดนี่แม่
โอ้ยฝันได้2-3 มื้อแล้ว
บ่แม่นอันของแม่แหลม2-3มื้อนี่สิเป็นมื้อวันโกนเด้เนาะ ของแม่แหลมนี่สิแม่นข้างล่างบ่ของแม่ค่ะอันแม่ค่ำฝันว่าเลขออกรางวัลที่หนึ่งนี่
เออจังหวะ
แม่นเป็นบนบ่
จำได้ 3ตัวเป็นบนบ่นี่ 677นี่เนาะ
อืม
เอ๊ะเลข77ออกตอนใดออกล่าง
ออกแล้ว
เออ
ออกวันที่1ตุลา
ที่ออกล่างแล้วก็ออกบนเลยเนาะ
อืม มันก็ออกได้อีกคือเก่าหั่นล่ะ
ออกได้อีกบ่เห็นตีอัน
<laughs>
6 5เนาะ6 5ออกได้แล้วงวดหนึ่งงวดถัดมามาออก56บัดนี้
เออ
ออกบนหรือล่างวันนี้
บน มันออก8 6 5งวดถัดมาออก3 5 6เลขพี่บ่าออกตัวเก่า
อืม
แต่ว่ามันมีอยู่งวดหนึ่งเลขออก6ตัวเลขออก 106ตัวท้ายกับ106ออก2งวดเรียนกัน
<laughs> อืม อืม
ก็บ่แน่เด้อพี่น้อง FC พิจารณานะคะแม่ค่ำฝันว่าแม่แหลมเมียผู้ใหญ่บ้านตายแล้วบอกเลข37มาขายขนมให้ราคา4ล้านนะคะนนทิยากับน้องนุ่นตี40นะคะ
อืม อืม
FC ตีได้หลายก็ดีกับคอมเมนต์เด้อค่ะแม่ค่ำฝันขึ้นเดียวกันฝัน2ตอนตอนที่2เพิ่นฝันว่าไปหน้าเขาเจ้าเปิดวิทยุฟังเลขรางวัลที่1ออกจำได้แค่3ตัวท้ายเป็น677นะคะนนทิยาตัดให้67กับ77เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณแม่ค่ำหลายๆนะคะที่แบ่งปันนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่ค่ำนะคะ เพิ่นเลี้ยงแมวพี่น้อง <laughs> แมวก็หักเจ้าของอ้อมคางอ้อมเอว
อืม เอา นี่เดปีนั่น
8 ปีแล้วแมวบุญทิ้ง
นอนอยู่โฮม เอออันเหยียบแผงลอตเตอรี่
บ่ค่ะ
บัดนี้ก็ เลข37นี่แหล้วอืมว่าแต่นอนอยู่หันลอตเตอรี่เขาเจ้าอันนี่เนาะอยู่เตียงเนาะ
เพิ่นมาขาย
แล่นเหยียบแผงลอตเตอรี่เขาเจ้าบ่มีเงินจักบาทมาออก37เนี่ยออก 37 ตรงๆเลย
เพิ่นเอามือเหยียบไว้คุบไว้เลยบ่แม่ 37
อันเออเอาตีนนี่
เพิ่นฮู้พี่น้อง
เพิ่นเหยียบไว้เลยเนาะ
แมวตัวนี้เพิ่นเก็บมาแต่
อืม
ถังขยะเอามาเลี้ยงอยู่มาแต่ภูเก็ต
รู้จักเลข
มาเลี้ยงมาอยู่นี่8 ปีแล้ว รู้เรื่องอีกเนาะ งวดนี้บ่ขึ้นรถคันใดแม่นบ่ค่ะแม่
บ่ขึ้นซื่อๆ
ถ้าขึ้นรถมันจะออกเลขรถ เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นทุกงวดนะคะ
นี่ว่าเพิ่นเหยียบใหม่โอ้จะเป็นคำมาคูนว่าซั่น
คน มา ขายลอตเตอรี่ พักหลังๆนี่บ่ได้เหยียบให้บ่แม่
บ่ได้นั่นเลย
เพิ่นให้เป็นบางงวดบางงวดก็บ่ให้
เออ
บุญทิ้งมาให้ FC นะมาจะได้มีเงินซื้อปลาทูลูกมา
อีหล่า จับเลขบ่
จับเลขให้ FC นะมานะคะ
หล่าจับเลขบ่
ขอบคุณแม่คำหลายๆที่แบ่งปันนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่คำนะคะ
จ้ะ